พระอาจารย์ครับ ทำอาชีพโสเภณี บาปไหมครับ
ในประเด็นนี้คงจะถามเกี่ยวกับเรื่องศีล โดยเฉพาะศีลข้อ 3 เรื่องศีลกาเม มันจะผิดศีลไหมมันจะบาปไหมหนักขนาดไหน คือศีลข้อ 3สำหรับผู้ชายและผู้หญิงมีรายละเอียดไม่เหมือนกัน หลักการเหมือนกันแต่รายละเอียดไม่เหมือนกัน หลักการก็คือว่าเมื่อใดที่เราเองไปยุ่งกับหญิงหรือชายต้องห้าม แล้วก็มักถึงกัน คืออวัยวะเพศจดกันเมื่อไหร่ อันนั้นก็คือศีลขาด แต่ความต่างอยู่ที่ว่าชายต้องห้ามกับหญิงต้องห้ามนี้คือใคร ตรงนี้ไม่เหมือนกัน โดยสรุปผู้ชายมีโอกาสผิดศีลกาเมมากกว่าผู้หญิงสำหรับผู้ชายหญิงต้องห้ามคือหญิงที่มีบุคคลที่เขาหวงแหนอยู่ เช่นหญิงที่มีสามีแล้วอันนี้ไปยุ่งด้วยไม่ได้เด็ดขาด หรือว่าหญิงที่มีพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่ญาติของเขาหวงแหนอยู่ เราไปยุ่งเขามันก็ทำให้ศีลขาดเพราะถือว่าเป็นหญิงต้องห้าม ส่วนสำหรับหญิงแล้วชายต้องห้ามขอบเขตมันแคบกว่ากัน ถ้าหญิงที่มีสามีแล้วชายอื่นทั้งหมดเป็นชายต้องห้ามหมด แต่ถ้าเกิดหญิงที่ยังไม่มีสามีชายต้องห้ามก็คือชายที่จารีตห้ามนะเช่นว่านักบวชอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ไปยุ่งด้วยไม่ได้ หรือว่าเป็นสายเลือดของตัวเอง อันนี้ก็ไปยุ่งด้วยไม่ได้ คราวนี้พอเรารู้หลักการนี้แล้วย้อนมาในกรณีของโสเภณี โสเภณีจึงมีทั้งที่ผิดศีลแล้วก็ไม่ผิดศีล โอกาสที่ไม่ผิดศีลก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าถ้าอย่างนี้ก็ทำไปได้เรื่อยๆ เราพยายามตั้งใจหาลู่ทาง เราก็สามารถเปลี่ยนหาอาชีพอื่นที่ทำได้ดี แล้วก็มีความมั่นคงกับชีวิตเรามากกว่านั้น ในครั้งพุทธกาลก็มีที่เป็นหญิงงามเมืองคล้ายๆโสเภณี แล้วก็เอาทรัพย์ที่ตัวเองมีมาสร้างวัดมาทำบุญอย่างนี้เป็นต้น เพราะต้องการจะให้บุญที่เกิดขึ้นมาเจือจางความรู้สึกไม่สบายใจของตัวเองลงไปเจริญพร